รัฐวัฒน์จัดให้
เมื่อพี่เสียนิวคือเวลามาทำ fan meet อย่างเงี้ยมันต้องเตรียมอะไรใหม่ๆมาเพื่อที่จะให้แฟนๆรู้สึกว่าเขามีความสุขไหมมันเครียดมาสำหรับเราที่ต้องคิดนะ
ไม่เครียดไม่เครียดครับผมเรารู้สึกว่าการได้มีเหมือนแบบเป็น
อืม
mini fan meeting ใช่ไหมมันก็เหมือนแบบว่าได้ฝึก skill ในตัวเราเหมือนกันนะฮะอาจจะแบบไม่เยอะมากเหมือนเท่าคอนเสิร์ตแต่ก็รู้สึกว่า enjoy แล้วก็สนุกเหมือนเป็นการแบบขอบคุณแฟนๆด้วยที่สนับสนุนทางแบรนด์แล้วก็ทางซี-นุนิวด้วยครับผม
อืม
แล้วก็มาแบบว่าจัดงานเจอแฟนแบบมี inter fan มาด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกแบบ happy
อืม
อืมอ่ะอย่าง
ผมก็ไม่ไม่ได้เครียดขนาดนั้นครับเอ่อแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบโชว์เยอะมากๆจริงๆอาจจะออกแนวกดดันกดดันตัวเองเสียมากกว่าครับแต่
ใช่
อืม
ว่าวันนี้ไม่เครียดครับวันนี้มีแฮความสุข
อืม
happy ครับ
อืมอันนี้ก็คือเน้นเล่นมากกว่าโชว์เน้นเน้นจอย
<laughs> Enjoy ครับ
จริงๆ ส่วนใหญ่ก็ทุกงานน่าจะเป็นงาน
Enjoy ครับจอยจอยไปก่อน <chuckles> อยากจอยกับแฟนๆครับ
เออ อืมรู้สึกไงบ้างว่าผ่านมานานแต่แฟนคลับก็ยังมาแบบว่าทำให้โซเอาได้ตลอดเวลา
อืมก็ดีใจทุกครั้งเลยครับที่แบบแฟนๆอยากมาหาพวกเราด้วยอยากมาดูแบบอยากมาดูโชว์พวกเราแล้วก็อยากมาเล่นกิจกรรมด้วยกันด้วยอย่างวันนี้ก็มี inter fan แฟนๆชาวจีนมาแบบมาหาเยอะมากๆเลยเมื่อกี้ก็ถ่ายรูปกันไปข้างบนเวทีเรียบร้อยแล้วครับก็แต่ละคนก็คือน่ารักมากๆทุกคนก็คอย support พวกเราตั้งแต่แบบเมื่อก่อนบางคนอย่างเงี้ยครับตั้งแต่ตอนที่ประเทศ
ยังไม่
มีเริ่มเอ่อมาตรการเริ่มผ่อนคลายขึ้นแต่ละคนก็บอกว่าเนี่ยตามเรามาปีนึงแล้วนะแต่ว่ายังไม่เคยได้เจอเลยเพิ่งจะได้มาเจอเราแบบไม่นานมานี้ก็รู้สึกว่าแบบโอ้โฮทั้งๆที่เขาไม่เคยเจอเราเลยแต่ว่าเขายัง support พวกเรามาเรื่อยๆหนึ่งปีอย่างเงี้ยครับก็ดีใจมากๆเลยแฟนๆชาวไทยก็ด้วยครับ
อืมพอ พอเขามาเจอเราเราเขารู้สึกไงถามเขาไหมว่าเป็นเหมือนที่อย่างที่เขาทัดคิดได้ไหม
ยังเอ่อยังไม่
<laughs> อันนี้คือดีไม่ดีฮะ
ยังยัง <chuckles> ยังไม่เคยถามครับ
เออน่าน่าถามเหมือนกันฮะ
อุ๊ยแต่ถ้าถามแล้วทุกคนบอกว่า
พี่แต่เฮียเคยคิดนะว่าเป็นไงครับตัวจริง
เออ
แล้วก็แบบอยู่ในใจไง
แล้วถ้าเขาบอกว่าไม่เห็นเหมือนในรูปเลยจะทำไง
มาตามมาตามข้อหนึ่งซี-นุนิวไม่เห็นเหมือนในรูปเลย
แล้วถ้าเป็นถ้าเป็น
ดูดีกว่าในรูปหรือเปล่า
ครั้งต่อไปไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้วอุ๊ยแรงมาก
ไม่ได้นะฮะมาก่อนฮะมาก่อน
เอออืมแล้วถ้าเขาตอบแบบนี้นุ่นนิวตอบยังไงกลับไป
รับมือยังไง
ดูดีกว่าในรูปใช่ไหมครับไม่เหมือนเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ตอบแบบนี้แต่ไม่กล้าถามครับไม่ถามดีกว่า
เออ
ยังเห็นดีแอคเลยอะ
อุ๊ย <chuckles>
ก็ก็คือแบบช่วงนี้คู่เราก็ยังมีแบบงานอะไรให้เห็นกันตลอดเยอะ
ทุกเรียกว่าทุกวัน
ใช่
ทุกวันเลยเนาะ
มีงานทุกวัน
อืม
เรื่อยๆครับ
กลัวพี่ๆสื่อเหงาฮะ
อ่
อืม
ไม่แต่
า
ส่วน
คู่เราก็แปลกนะพอจะไปต่างประเทศก็หายไปเป็นเดือน
เออ
พอจะกลับมาก็
เออใช่ใช่
ก็อยู่
คือ
จริงๆเดี๋ยว
ถี่ยิบ
อ๋อ
มี
เลยนะ
<laughs> จริงๆเดี๋ยวเดือนหน้าหรือเดือนถัดไปมีแบบไป fan meet ต่างประเทศเยอะเหมือนกันครับผมใช่
อื ม
อืม
เตรียมตัวยังไงบ้างก็คืออีกสองเดือนก็คือซี-นุนิวก็จะคือไม่ค่อยได้อยู่ในกรุงเทพแล้ว
อ๋อตั้งแต่ตั้งแต่เดือนหน้าแล้วครับเดือนหน้าก็เดี๋ยวมีไปที่เอ่อเกาหลีก็เพิ่งประกาศไปครับแล้วก็เดี๋ยวมีไปที่ฟิลิปปินส์ด้วยครับก็
ใช่
ไปหาเอ่อครั้งนี้ก็เป็นการไปฟิลิปปินส์ครั้งแรกเลยก็ไปหาแฟนๆที่นู่นครับ
อืม
มันเริ่มชินกันกับการที่ไปแฟนมีตต่างประเทศ
จริงๆรู้สึกว่าชอบนะครับเหมือนเราได้เอ่อเปลี่ยนบรรยากาศการทำงานด้วยแล้วก็ไปหาแฟนๆที่แบบเราไม่ค่อยได้เจอพวกเขาบ่อยๆครับก็เหมือนไปแบบไปแลกเปลี่ยนความสุขกันครับ
ใช่ ไปกิน
จริงๆก็ ไปกินด้วย <laughs> ใช่ครับแต่ถ้าถามว่าชินหรือยังก็ เริ่มเริ่มจะชินกับการบินแล้วนะครับถ้าช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยชินสักเท่าไรเพราะว่าไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้นครับแต่ช่วงหลังมานี้ก็รู้สึกว่าไปถี่ขึ้นเรื่อยๆเลยแต่ยังชอบอยู่ครับ
อืมไม่
เวลา เวลาเราจะไปต่างประเทศอ่ะนอกจากแบบเตรียมโชว์ไปเนาะน่าจะต้องทำการบ้านเรื่องแบบว่ามีอาหารอะไรน่ากินอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะเห็นพี่ซีพูดทุกครั้งอะไรอย่างงี้เผื่อเตรียมแบบพาน้องไป
อ๋อ
โอ้ยอันนั้นต้องแน่นอนเลยฮะก็จริงๆบางประเทศก็ไปหลายครั้งครับผมก็คิดเอ๊ะมีอะไรใหม่ๆน่ากินบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องให้แบบว่าทางกูรูของทีมงานเราแบบช่วยหาอะไรเงี้ยครับผม
อ่าแสดงว่าทำการบ้านตรงนี้ด้วย
อยากลองกินอะไรใหม่ๆแต่หนูกินทุกอย่าง
อืม
ใช่หนูกินได้ทุกอย่างอยู่แล้วครับ
กินทุกอย่างอะไรที่แบบยังกินไม่ได้แบบมันอะไรอะกินได้ไงอะอะไร
เลี้ยงง่ายถูกป่ะคะ
ก็คือก็คือเป็นคนทดลองทุกอย่างเหมือนเปิดพิสดารแบบว่า
อะไรมาก็หยิบ
เปิดพิสดารเลยแหละครับ
หมายถึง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 ว่าเอออันนี้อันนี้คนอื่นรู้สึกว่ามันคืออะไรแต่นุ้นนี่บอกเดี๋ยวเป็น
เปิดพิสดาร
เดี๋ยวลองให้
ตัวแทนกลุ่มให้
ลองครับอะไรที่แบบไม่เคยลองก็จะลองอย่างตอน
เออมีอ่ะมีอะไรบ้าง
ตอนที่ไปเซี่ยงไฮ้ครั้งล่าสุดก็ ลองกินที่เป็นซุปแล้วเป็นปลิง
อ
โอื
ใช่ไม่เคยกินเลยไม่เคยทานเลยครับ
ม้
มันยามันยาเนาะมันเป็นยามันยา
แต่ว่า อืมแต่วันนั้นก็ลองทานดูครับ
อืมก็คือกินคนเดียวทั้งโต๊ะคนอื่น
คนอื่นไม่ทานเลยครับผมลอง
เอ้า
สมมติถ้า
กิน
สมมติถ้ามี สิบอย่างหนูก็กินสิบอย่างถ้ามียี่สิบอย่างหนูก็จะกินยี่สิบอย่าง
ใช่ลองไว้
อืม
ใช่หนูจะลองทุกอย่างที่แบบว่าอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
ก่อนครับ
เออ
อืม
แล้วก็จะกินจบคนสุดท้ายตลอด
<chuckles> ทุกทุกมื้อครับ
แล้วหนูก็จะบอกว่าเกรงใจทุกคนจังเลยที่มา
ทุกคนก็นั่งรอกันแบบ
นั่งรอทุกคนก็จะนั่งเมาส์กันอะไรเงี้ย
ทุกมื้อ
เกรงใจ
หนู
ผมก็อยู่
จริงหรือเปล่า
ก็จะแบบ
แต่ก็คือกินอยู่กินเสร็จแล้วกินเกรงใจ
แต่ก็กินนะครับ
ใช่แล้วแต่ก็แต่ก็กินอยู่
กินเสร็จแล้วรู้สึกว่าเออ
แต่ก็ยังกินไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะอิ่ม <chuckles> เสียดายด้วยครับอยากกินให้
เออ ก็สั่งมาแล้วว่าเนอะ ต้องกินให้หมด
ไม่ถ้าอยากกินก็กินไป
หมด
เออแต่เราไม่อ้วนเลยเนอะ
ก็
หนูยังเด็กอะ
เวลากลับมา
พี่ซีพูด
ทำไมเล่นตัวเอง
พี่ซี
น่าเศร้า
ล่ะ <chuckles>
พูดพูดตัดพอ
น่าเศร้านะ
ท้อเหรอ
มันคือเรื่องจริงครับพี่ตั้งแต่ยิ่งแปดมาก็นั่นแหละ
หยุดตรงนั้นไว้เลย
เออ
เออเหมือนแบบว่ามันย่อยยากพอรู้สึกว่ากินทีไรท้องอืด
เออ
ใช่แล้วก็โชว์พุงป่องหนูไปทีนี่เฮียพุงเฮีย
อืม
เออแต่รูปที่พี่ซีลงทุกคนก็รู้สึกว่าแน่นอน
ผมเก่งพี่จริง
เออ
มีเหรอคะน้องนิวพี่ซีมีเหรอคะพุง
อะไรนะครับ
เกรงมาก
พี่พุงเหรอ
เฮียมีไหมเฮียมีพุงเหรอ
ก็ ถ้าเบ่งก็
ถ้าเป็น
แล้วเป็น
<chuckles> ก็จะมีครับ
พี่ไม่ค่อยอยากเชื่อเลยอ่ะหนู
อืม จริงๆพี่ซีพี่ซีกดพี่ซีกดพี่ซีกดดันไหมกับการที่แบบว่าหลายคนคาดหวังว่าพี่ซีก็จะต้องเป็นซีพฤกษ์ที่เคยเห็นมา
ไม่หนูอยู่ตรงนั้นไง สับแนวอะไร
กับภาพลักษณ์ที่เคยเป็นมา
เดี๋ยวมันจะกลับมาครับผมถามว่ากดดันไหม ไม่ขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่าเออเราอยากกินอย่างเงี้ยเออจอยๆคือแบบถ้าเราไม่กินมันก็แบบไม่มีแรงอะไรเงี้ยครับผม
จอยๆไป เออ
อยู่หรือหรือช่วงไหนที่อยากรู้สึกฟิตหรือว่าอยากแบบว่าต้องใช้หุ่นอะไรเงี้ยก็อยากฟิตหรือมีเวลาก็อยากฟิตอยู่แล้ว
อ่าแล้วเมื่อกี้บอกที่มันจะกลับมามันจะกลับมาเพราะอะไรมีงานหรือว่ามี
กลับมาเพราะว่ามีเวลาครับ <laughs> มีเวลาเล่น
อ่า
<laughs> ใช่งานด้วยงานด้วยงานด้วยครับผม
เออ เออแล้วอย่างนี้นิวถึงเวลาที่จะต้องมีบ้างหรือยังหรือว่าปล่อยจอยไปก่อน
อืม
มีแฟนคลับทำรูปหนูเป็นซิกแพคอะก็ไม่ชินนะ
โอ้ย
แล้วหนูเปิดมาให้ดูแบบหนู
เคยเห็นอยู่นะครับเป็นแบบ
ถ้าหนูมีซิกแพคจะเป็นแบบนี้เหรอเนี่ยเนี่ยเฮียดู
อืมเป็นหน้าเป็นหน้าหนูแล้วก็เห็นเป็นเป็นแบบตัดต่อหนูเป็นแบบมีซิกแพคโอ้
แล้วแบบคิดในใจ หน้า เออ
เออ
โหไม่ชิน
ไม่ชินเลย
<laughs> ไม่ชินเลยอะแต่ว่าแต่ว่า
นี่เลยก็บอกเออดูดีแต่เลยบอกไปว่าขอมีแค่นิดนึงอันนั้นมันชัดเกินไป
ดูดีอยู่นะ อยากอยากมีบ้างนะ เออแต่ถ้าชัดไปอาจจะไม่อาจจะไม่ค่อยเข้ากับหนูเท่าไหร่ครับ
ใช่
เออจริงๆนุ้นยังมีภาพนั้นคิดในหัวมะพอสิพอเขาทำรูปมาให้แล้วเราจะมีภาพนั้นในหัวปะ
มีอยู่ครับแต่ว่าทำไม่ได้ครับ <laughs> แต่แต่อยากแต่อยากอยากพยายามเหมือนกันครับใช่เดี๋ยวอีกถ้าเกิดว่าช่วงนี้ก็ทำงานเรื่อยๆใช่ไหมครับถ้าเกิดว่ามีเวลามากขึ้นก็จะไปออกเหมือนกันครับอยากวิ่งแล้วไม่ได้วิ่งนานมากเลย
มีอยู่ทำไม่ได้
อ่ะพี่ซีก็ถามเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
กับเรื่องที่เอารูปเราไปอยู่ในซีรีส์เรื่องหนึ่งจนหลายคนก็รู้สึกว่าเกิดดราม่ากันว่ามันไม่เหมาะสมตรงนี้เห็นว่าเราไปคอมเมนต์พี่ออฟด้วยตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างด้วยความที่เป็นรูปเราคู่กัน
อืม จริงๆก็ไม่ได้คิดมากขนาดนั้นครับเพราะว่าคิดว่าจะเป็นเอ่อเรื่องที่สื่อสารกันอ่าฝั่งเรากับฝั่งนู้นไม่เอ่อสื่อสารกันไม่ได้แบบไม่ใช่ครับไม่ค่อย
ละเอียด
ไม่ละเอียด
ละเอียด ไม่ไม่ครบถ้วนดีกว่าครับใช่แต่ว่าทางทางฝ่ายนู้นก็มีทักมาเอ่อขอโทษผมเหมือนกันครับที่แบบว่าสื่อสารไม่ครบถ้วนแล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแต่จริงๆผมก็ไม่ได้คิดมากอะไรครับใช่ไม่ได้คิดมากเท่านั้นไม่ได้คิดมากอะไรขนาดนั้น
ใช่เพราะว่าทางทีมของเขาเราก็รู้จักกันอยู่แล้วครับผมก็ตอนนี้ก็คุยกันจบแล้วโอเคแล้วครับผม
อืม
อืมอย่างหลายคนมองว่ายืมรูปเราไปแต่นึกว่าเอาไปทำอย่างอื่นแต่อยู่ดีก็คือด้วย
ใช่
dialogue บทมันค่อนข้างที่จะชี้นำตรงเนี้ยหลายคนก็รู้สึกว่าแฟนๆก็เป็นห่วงเรามากเรารู้สึกไงบ้างกลัวกระทบจิตใจเรา
โอ้ยอันนี้ต้องแบบขอบคุณแฟนๆมากที่แบบเป็นห่วงพวกเราครับผมใช่ครับผมก็น่ารักเป็นแบบเป็นห่วงแบบความรู้สึกกระทบจิตใจเราอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราโอเคทั้งสองโอเคครับผมก็คุยเคลียร์กันแบบเรียบร้อยแล้วครับผม
อืม
อืมอย่างนุนิวนี่คือเขาทักมาส่วนตัวหรือว่ายังไง
อ๋อใช่ครับทำมาส่วนส่วนตัวเพราะว่าผมรู้จักรู้จักกับพี่ฝ่ายนู้นอยู่แล้วครับรู้จักกันตั้งแต่เอ่อก่อนที่จะมาอยู่ดูมันดิด้วยครับใช่ก็สนิทกันอยู่แล้วเลยแบบไม่ได้รู้สึกว่าคิดมากอะไรขนาดนั้นครับเพราะว่าพี่เขาก็รู้ว่าฝ่ายรู้ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรอกครับแค่เป็นการสื่อสารกันไม่ครบถ้วนเฉยๆครับ
อืมหลังจากนี้ได้คุยกับพี่ออฟไหมว่าถ้าคนอื่นจะยืมรูปเราสองคนไปประกอบนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยมันจะต้องมีมาตรการอะไรยังไงบ้าง
อืมจริงๆก็คุยกันให้แบบว่าละเอียดแหละเนาะเป็นแบบกิจจลักษณะคุยกับพี่ออฟอยู่เหมือนกันครับผม
อืม
อืมเราเครียดไหม
เครียดไหมล่ะครับไม่เครียดครับ
ไม่เครียดไม่เครียด
อืม
ใช่ไม่เครียดครับจริงๆรู้สึกว่าการที่เอ่อมีซีรีส์พูดถึงพูดถึงพวกเราจริงๆก็น่าจะเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับใช่
อืม
ใช่ครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็น่าจะต้อง
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
<laughs> ไม่ใช่นะ
<laughs>
ต้องแบบคุยกันให้ให้เอ่อ
ชัดเจนว่ากว่านี้
ใช่ครับชัดเจนหรือว่าเคลียร์กว่านี้ครับ
ใช่ชัดเจน
อืมอยากจะบอกฝากแฟนคลับยังไงบ้างเพราะหลายคนรู้สึกว่าเขาอยากจะออกมาปกป้องเรามากเลยเพราะว่าการทำอย่างนี้มันรู้สึกว่าทำให้ด้อมเขาหรือทำให้เมนเขาแบบว่าเสื่อมเสียอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมก็อยากจะขอบคุณทุกคนแหละครับที่เป็นห่วงเป็นห่วงหนูกับเฮียครับใช่แต่ว่าตอนนี้หนูกับเฮียโอเคแล้วครับ
ใช่ครับผม
ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ
อืมพี่ออฟโอเคแล้วเนอะ
โอ้พี่ออฟเป็นจะเป็นเขาเรียกว่าด่าหน้าของทุกคนจริงๆก็อยากให้เป็นห่วงความรู้สึกคนเบื้องหลังเนาะใช่เพราะว่าแต่ละอย่างมันก็คงมีเล็กๆไม่เสร็จหาพี่ออฟหลายหลายอย่างก็ฝากห่วงความรู้สึกพี่ออฟด้วยครับผมก็ไม่อยากให้แบบว่าไปตัดสินใจเลยว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะใช่แต่เชื่อว่าทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีแบบเจตนาที่ไม่ดีต่อกันเขาไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีต่อกันเลย
ใช่ เออเออเออ อ่าอ่าอ่า ก็คือเมนได้แต่เบาๆหน่อย
<laughs> เป็นได้แต่เบาๆหน่อยฮัลโหล
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
ปลื้มแฟนๆเขาปลื้ม
ขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนนะ
โอ้โหก็ฝึกเยอะพอสมควรเหมือนกันครับผมเพราะว่าต้องให้สมกับ
อะไรนะ ได้ไหม
รายการแล้วก็สมกับกิเลนสู้กิเลน
ไม่เกี่ยวกับหนูเลย
แล้วหนูปลื้มไหมคะ
ปลื้มครับปลื้มอยู่
เฮ้ยแต่
เป็นยังไง
แล้ว
หนูชมหนูชมตั้งแต่แบบ
บ้าง
ผ่านไหมหนูให้กี่คะแนนจ๊ะ
ตอนแรกๆแบบพอ
ผ่านเลยครับเอาไปเลย
ผ่านไปเลย
ไม่แบบว่าผ่านเอาคะแนนเต็มไปเลยครับเพราะว่าแบบวันนั้นก็ดูนั่งดูด้วยกันอยู่กับเฮียครับรู้สึกว่าเพราะ
อ่า
มันก็ยังชมเฮียเลยครับว่าอุ๊ยเพราะมากเฮียร้องเพลงนี้เพราะมากเลยจริงๆเฮียแบบร้องเพลงเพราะขึ้นทุกวันทุกวันเลยครับ
อืม
เพราะว่าอะไรคะมีโค้ชดีหรือเปล่าหรือยังไง
ชอบ ผมไม่ได้โค้ชอะไรเลยครับ
เอา
เฮียพัฒนาขึ้นเฮียแบบ
<laughs>
อยู่ที่ <laughs> อยู่ที่เสียงวันนั้นจะเปิดหรือปิด
อ่า
<laughs> เสียงชอบขึ้นจมูก
อ่ะแต่แฟนๆชอบนะแฟนๆฝากมาบอกว่าคือแบบว่าร้องเพลงดีมาก
เฮ้ยต้องขอบคุณแฟนๆมากไม่คิดเหมือนกันว่าทวิตกันเยอะมากแบบทวิตกันแบบข้ามวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกดีใจมากๆที่ทุกคนให้กำลังใจมากๆเพราะเรารู้สึกว่าจากเมื่อก่อนที่ลองเพี้ยนเงี้ยเราก็อยากลองฝึกพัฒนาแล้วเป็นเวทีที่แบบเปิดโอกาสให้แบบกดดันนะตอนแรกเพราะเป็นรายการที่แบบโอ้โหแต่ครั้งแรกๆมันจะเป็นพวกศิลปินอะไรเงี้ยเราก็แบบเออทำกันบ้านก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดครับผม
จะมีสักสิ่งหนึ่งซิงเกิลหรืออะไรอย่างนี้ไหมเฮียคิดเลยไหมคะหรือว่าต้อง
นี่ต่อจากหนูเดี๋ยวรอของหนูผ่านไปก่อน
อ๋อ
อืมเฮียมีอยู่แล้วครับ
ใช่
โอเค
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับ